สวัสดีครับทุกคนตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับเตาเผาขยะไร้มลพิษนะครับรุ่น INP-M มีประสิทธิภาพในการเผาทำลายขยะ 500 กิโลถึง 1 ตันต่อวันนะครับ เตาประเภทนี้นะครับเป็นอุปกรณ์ที่ช่วยกำจัดขยะให้การเผาไหม้ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ แล้วก็เป็นเตาที่มีหัวพ่นไฟอยู่ 2 หัว มี 2 ห้องเผาไหม้เผาไหม้ขยะไร้ควันไร้กลิ่นได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ คุณสมบัติของตัวเตานะครับ เตาตัวนี้เนี่ยเป็นระบบ ไฟฟ้าแล้วก็น้ำมันดีเซลนะครับใช้หัวพ่นไฟมาตรฐานจากประเทศอิตาลี โรงงานเราก็เป็นโรงงานที่เป็นตัวแทนจำหน่ายในประเทศไทยนะครับ เตาระบบนี้นะครับจะมี ถังน้ำมันไว้สำหรับเป็นเชื้อเพลิงบรรจุอยู่ที่ 60 ลิตรนะครับ ถังน้ำมันก็จะอยู่ด้านข้างของตัวเตานะครับ ขนาดของตัวเตานะครับ จะมีความกว้างอยู่ที่ 1.2 เมตร มีความสูง 1.8 เมตร แล้วก็มีความยาวอยู่ที่ 1.8 เมตรครับ มีปล่องเตานะครับ สูงจากพื้นเนี่ยอยู่ที่ 8 เมตรนะครับ เป็นเตาเผาขยะไร้มลพิษ ระบบ 2 ห้องเผาไหม้นะครับ ก็คือจะมีห้องเผาขยะ ห้องเผาไหม้ห้องที่ 2 ก็คือห้องเผาควันนะครับ ตะแกรงรองรับขยะของเตารุ่นนี้นะครับ เราจะใช้ปูนทนไฟหล่อเป็นแท่งนะครับ ซึ่งจะแตกต่างจากที่อื่นที่มักจะใช้วัสดุเช่น เหล็กหล่อนะครับ เมื่อเหล็กมันเจอน้ำซากขยะแล้วก็จะผุพังง่ายนะครับ การที่ใช้ปูนทนไฟเนี่ยก็จะทำให้อายุของการใช้งานยืนยาว แล้วก็สามารถรองรับปริมาณขยะมูลฝอยที่เข้าสู่เตาได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ เตาตัวนี้นะครับมีน้ำหนักอยู่ที่ 7 ตัน โครงสร้างทำจากวัสดุอิฐทนไฟ SK30 นะครับ ได้มาตรฐาน ISO จากบริษัท SCG นะ แล้วก็มีโครงสร้างเหล็กมกที่มีความหนา 4-12 มิลลิเมตรนะครับ ประตูป้อนขยะนะครับทางด้านหน้าของตัวเตานะครับ จะมีอยู่ทั้งหมด 3 บาน คือประตูบานเปิดปิดในการป้อนขยะ ประตูช่องที่2นะครับ ก็จะเป็นประตูไว้สำหรับเขี่ยขยะนะครับ แล้วก็ประตูช่องที่ 3 เป็นประตูสำหรับเก็บขี้เถ้าครับ ระบบการทำงานง่ายมากๆนะครับ ก็คือควบคุมผ่านระบบตู้ control เพียงตู้เดียวสามารถควบคุมระบบ การเผาทำลายขยะได้ทั้งหมด อายุการใช้งานของตัวเตานี้สามารถใช้ได้มากกว่า 10 ปีขึ้นไป แล้วก็เรารับประกันคุณภาพเตาเผาขยะรุ่น INP-M นะครับ ถึง 2 ปีเต็มเลยทีเดียว สำหรับพื้นที่ใดนะครับที่มีปัญหาเกี่ยวกับขยะมูลฝอย ยังไม่มีจุดที่บริหารจัดการในพื้นที่ของตัวเองก็สามารถนำเตารุ่นนี้นะครับ ไปใช้เพื่อกำจัดขยะในชุมชนได้นะครับ ถ้ามีปริมาณขยะอยู่ที่ 500 กิโลถึง 1 ตัน เตารุ่นนี้ถือว่า คุ้มค่าและมีประสิทธิภาพมากๆครับ
ใส่หมดเลยครับใส่หมดเลยอีก2อันใส่หมดเลย ในรถเดี๋ยวใส่เลย ก็เปลืองน้ำมันแล้ว <laughs>
ไม่ต้องใส่เสื้อแขนยาวนะ
สะดุ้งไปแล้วเมื่อกี้ร้อน เอาไม่เป็นไรเอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวอีกรอบก็ได้เดี๋ยวอีกรอบก็ได้ พอก่อนครับโอเค ระวังไปอุดไฟระวังไปอุดไฟเปิดไฟไว้อ่ะใส่ได้อีกลูกหนึ่ง โหนี่ลูกใหญ่นะลูกใหญ่
ขยะแห้งค่ะ
เอาแห้งดีเลยครับไว้ข้างบนเลยพอเลย ปิดเลยครับปิดเลยปิดเลยปิดเลยกำลังดีเลย อันนี้ติดตัวมันเองนี่นี่ฮะติดตัวมันเองนะติดดีนะตัวมันเองอ่ะเห็นป่ะ ติดตัวมันเองเห็นป่ะ ใส่ โอเคโอ้มีแก้วเหรอ ทั้งเก้งๆแก้วโรเสร็จนะ โอเคอ่ะใส่เข้าเลย เอาหมดแล้วครับ โอเควันนี้มีแค่นี้ฮะโอเค ปิดเลย เห็นป่ะ อุณหภูมิขึ้นอีกลองเปิดลมด้วย ลองเปิดพัดลมช่วยลองดู
สับเปลือจับจร
โอเค ตอนนี้เผาขยะอยู่นะครับ เผาขยะอยู่นะครับ คอนเซปต์ไม่ใช้เชื้อเพลิงนะครับให้เผาตัวมันเอง เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะฮะเผาจริงหรือเปล่า เผาจริงไหม เมื่อกี้มีแก้วอยู่ด้วย ติดดีนะครับติดดีมาก ติดดีมากครับ ปิดดีกว่า ปิดก็ล็อกแบบนี้เลยง่ายดีนะครับ แล้วก็ ที่สำคัญคือ เชื้อเพลิงเราไม่ใช้เลยนะฮะ เผาออฟนะครับไม่ใช้เลย ใช้แต่พัดลมใช้แค่ตัวเดียวเองประหยัด พลังงานนะครับตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่678 676แล้วลงมาเรื่อยๆ นะครับ เพราะว่าข้างในเริ่มไหม้เกือบหมดแล้วครับ โอเคครับ เดี๋ยวให้ดูอีกทีนะ ว่าเราเผาไม่ได้ใช้เชื้อเพลิงนะครับ เห็นไหมครับ ไปดูกันยาวๆมีแต่ไอร้อนอย่างเดียวนะครับไอร้อนอย่างเดียว รุ่น INPM นะครับรุ่นนี้ ครับดูรุ่นนี้ INPM นะครับ ผลิตโดย อิสวภาอินจิเนียร์นะครับอิศวภาอินจิเนียร์ ชื่อนี้การันตีแน่นอนครับ การดูดน้ำมันเนี่ยฮะเรามีเป็น ตัวดูดน้ำมันไฟฟ้านะครับก็ยก เทแล้วก็เติมได้เลยครับข้างหลังข้างๆนะครับ พัดลมช่วยอากาศนะครับพร้อม นะครับ มี รูข้างล่างคือให้ อากาศเข้าไปสันดาปช่วยนะครับโดยที่ไม่ต้องใช้เชื้อเพลิง ส่วนข้างล่างเขี่ยขี้เถ้านะครับส่วนข้างบนก็ไว้ดันขยะหรือคุ้ยขยะนะครับข้างหน้าไว้โหลดขยะ นะครับ ตัวควบคุม220โวลต์ไฟ ใช้10แอมป์ก็ได้ครับตัวนี้ครับเพราะว่าพัดลมใช้แค่เบาๆนะครับ ตัวท่อนี้สีทนไฟนะสีทนไฟนะครับแบบนี้ ตัวนี้จะใช้กับเตาเผา ขยะติดเชื้อนะครับ เตาเผาซากสัตว์นะครับ หรือว่าเอาไปใช้ กับ เทศบาลได้ครับปริมาณอยู่ที่วันละ1ตันสบายๆแน่นอนครับวันละ1ตันนะครับเมื่อกี้ขยะมาเต็มคันรถเลยนะครับแล้วก็เผาใช้เวลาประมาณชั่วโมงนิดๆนะครับ ก็หมดแล้วนะครับวันนี้